สวัสดีค่ะ พบกับ ออแอ๊ว อีกแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้แอลก็อยู่กับรถกระบะฟอร์ดคู่ใจนะคะ กับรถกระบะฟอร์ดรุ่น Ranger XLT คันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ สองจุดสอง แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้สามารถลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนเลยนะคะ ลุยได้เต็มที่นะคะ ถ้าลูกค้าจะเอาไปลุย นี่ ออแอ๊วจัดให้เลยชุดแต่งเหล็กรอบคัน มาดูกันเลยค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะคะ ชิ้นแรกเลยนะคะ สกู๊ปฝากระโปรงรูปม้า อ่า เป็นม้าเร็วนะคะ ลักษณะจะใหญ่พอๆกับฝากระโปรงเลย เดี๋ยวออแอลวัดให้ดูนะคะ ห่างจากฝากระโปรงเดิมนะคะ ประมาณคืบหนึ่งฝั่งละคืบนะคะ และสูงจากฝากระโปรงอยู่ที่ประมาณสี่นิ้วเลยนะคะและที่สำคัญนะคะทำให้รถนี้มีความดุดันมาก เพราะว่าฝากระโปรงใหญ่แล้วก็สวย สวยมาก เพราะว่าทำเป็นสีทูโทนนะคะ สีดำเงาตัดกับสีดำด้าน สีดำเงาเป็นสีเดิมกับตัวรถและสีดำสีดำด้านตัดให้เพิ่มมิติให้กับตัวฝากระโปรงนั่นเองค่ะ และ detail ของเขานะคะ เขาทำ detail ข้างๆนะคะ แถบข้างๆไม่เป็นแบบเรียบนะคะ detail ของเขาเยอะจริงๆ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ อ่ะ ชิ้นต่อมาเลยค่ะ ด้านหน้าไม่ติดไม่ได้ติดทุกคันเลย กับกระจังหน้า Ford เอฟ โอ อาร์ ดี สำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นแบบแรปเตอร์ รถราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทนะคะ ทอน หนึ่งพัน อ่า ตัวนี้ตัวหนังสือ Ford สีดำด้าน ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านเลย เพราะว่า รถเป็นสีดำเงา อ่า รถเนี่ยดุดันมาก มองยังไงก็ดุนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยแล้วว่าชิ้นนี้อะไรคะคุณแอล อ่า ตัวนี้นะคะเป็นกันชนเหล็กของ Hamer รุ่น King Series Plus นะคะ ตัวพัดเนี่ยจะมีเขาขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ คุมมาจนถึงเกือบฝากระโปรงเนาะ แล้วก็ไฟด้านหน้าด้วยนะคะ ใหญ่มากๆทำให้ตัวด้านหน้ารถเนี่ยใหญ่ แล้วก็ของ ออแอล จะเลือกเป็นแบบเหลี่ยมนะคะ มีมีหลายแบบนะ มีแบบกลมแล้วก็แบบเหลี่ยมแต่ของ ออแอล จะเป็นแบบเหลี่ยมแบบนี้ อ่า เหลี่ยมๆ ดูดุดุดีนะคะ กันชนตัวนี้นะคะทำจากเหล็กจริงๆนะคะ หนาประมาณ สาม มิลเนาะทำจากสี powder coat ที่เป็นสีป้องกันสนิมอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลว่ารถกันชนหน้าจะเป็นสนิมง่ายๆนะคะ ตัวนี้ไม่เป็นสนิมแน่นอนเนาะ มาพร้อมกับห่วงเมกาสีแดงสองห่วงแบบนี้ให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ให้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ double light ด้านในเป็นไฟตัดหมอก ส่วนด้านนอกจะเป็นไฟเลี้ยวพร้อมไฟหรี่นั่นเองค่ะ สว่างไสวแน่นอนอ่าส่วนด้านล่างขากันชนก็ยังทำเป็นสีแดงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ สำหรับด้านหน้าว่าดุแล้วนะคะ ดุมากๆจริงๆ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อค่ะ และในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเอาพาดูนะคะ เชื่อมต่อกับกันชนหน้าสุดเท่เลยก็คือคิ้วล้อขนาด หก นิ้วแบบหมุดนะคะ สีดำด้านตัวนี้เป็นหมุดหลอกนะคะ ไม่ได้ติดจริงก็คือลักษณะเนี่ยจะติดเป็นกาว สาม เอ็ม ด้านในแล้วก็ยิงซิลิโคน ส่วนที่ยึดติดกับตัวรถนะคะ เราติดคลิปล็อกด้านล่างที่อยู่ใต้บังโคลนนั่นเองค่ะ ไม่หลุดแน่นอนนะคะ สามารถอยู่ได้ยาวๆเลยลักษณะของคิ้วล้อขนาด หก นิ้วเนี่ยนะคะจะทำให้พอดีกับตัวของชุดแต่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าแล้วก็ตัวแม็กยางที่เราติดให้นั่นเองค่ะ อ่าต่อมาเลยแม็กยางของ ลาย หยดน้ำนะคะ ขนาด สิบหก นิ้วนะคะ และยางฮันคุก สองหกห้า เจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก ตัวนี้เป็นยาง เอ ที ที่สามารถวิ่งได้ทางเรียบแล้วก็ทางออฟโรดเลยนะคะ ลูกค้าสามารถลุยได้เต็มที่ และยางใหญ่ๆแบบนี้นะคะทำให้รถออกจากตัวของคิวล้อนิดนึงทำให้รถมีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ อ่าต่อมาเลยค่ะกับตัวของ snorkel นะคะ ตัวนี้ ที่เห็นเป็นคล้ายๆรูปงูนะคะ จะติดกับฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้จะช่วย สามารถลุยน้ำได้สูงขึ้นนะคะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือเวลาเราติดจริงๆนะคะ ติดท่อเดินจริงๆเลย จะทำให้ด้านในห้องโดยสารเนี่ยค่ะ เสียงดังเสียงลมเข้านั่นเองค่ะ แต่ว่าสามารถติดหลอกสวยๆได้เหมือนกันค่ะ ชิ้นต่อมาเลยกับ สติกเกอร์ด้านข้างตัวรถนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีส้มอ่าซึ่งแต่งออกมาแล้วสีส้มตัดกับสีดำสวยมากๆ ขับในส่วนของตัวรถให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ และทำให้รถเนี่ยมีความดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าสีส้มเป็นเฉดสีที่เวลาตัดกับสีดำแล้วเป็นอีกหนึ่งสีที่สวยงามมากๆเลย กับลายสติกเกอร์โคนสีส้มนั่นเองค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นลายเรนเจอร์แบบนี้นะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูงานใกล้ๆนะคะ ว่าลายสติกเกอร์แบบเนี้ยสามารถติดแนบไปกับตัวรถได้แบบลงตัวมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านบนนะคะราวหลังคาสีดำนะคะ ตัวนี้ติดหลอกนะคะ ไม่ได้ติดจริง รับน้ำหนักได้ไม่เยอะ แต่ว่า ตัวนี้นะคะ ข้อดีของมันก็คือเวลาเราติดหลอก มันจะไม่ได้เจาะตัวรถ น้ำเวลาฝนตกอาจจะไม่ซึมเข้าในส่วนของห้องโดยสารนั่นเองค่ะ และด้านหลังตัวรถนะคะ ที่อยู่บนกระบะตรงนี้นะคะ กับ roll bar เหล็กของ T ที วาย Off-Road นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น roll bar เหล็กที่ยึดติดกับตัวรถอยู่ หกจุดหนึ่ง อ่าฝั่งละ สาม จุดนะคะ รวมทั้งหมด หก จุดแน่นหนามากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับถาดเหล็กของ พี ดับเบิลยู ไอ ตัวนี้นะคะ ถาดเหล็กตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง สองร้อย กิโลเลยนะคะ เป็นถาดเหล็กสามารถใส่สัมภาระ หรือว่าไปนั่งเล่นข้างบนได้หมดเลยนะคะ และถาดเหล็กตัวนี้นะคะ ไม่สามารถพับได้นะคะทุกคน แต่ว่าสามารถถอดเก็บได้โดยการที่ไขน็อตออก แล้วก็เก็บพับไว้ที่บ้านนะคะ เวลาลูกค้าที่ต้องการบรรทุกของชิ้นใหญ่ ๆ ที่สูงกว่าตัวถาดเหล็กนะคะ อ่ะ ด้านข้างหล่อและดุดันมาก เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังตัวรถนะคะ ติดสติกเกอร์สีส้มเหมือนกันเพื่อให้เข้ารับกับตัวสติกเกอร์สีส้มด้านข้างนั่นเองค่ะ เป็นลายสาดโทนเต็มแถบด้านหลังเลยนะคะ และตรงนี้นะคะติดครอบมือจับ แล้วก็เบ้ารองมือจับแบบดาบให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถเพราะว่าดาบนี่เฉิบเฉี่ยวมากนะคะ อ่าและชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ กับกันชนท้ายแบบอ้อมข้างของ ที ที วาย Off-Road นะคะ ก็ตัวนี้มาพร้อมกับห่วงเมก้าแดงๆสองห่วงลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ สามารถลากจูงได้หมดเลยกันชนแบบนี้นะคะ นอกจากที่จะกันในส่วนของด้านหลังตัวรถแล้วนะคะ อ้อมไปถึงด้านข้างจนถึงคิ้วล้อด้านหลังเลย รถที่จะมาเบียดด้านข้างที่อยู่ด้านหลังตัวรถนะคะ อย่าคิดที่จะเบียดเลยนะคะ เพราะว่างานชิ้นนี้เป็นงานเหล็กทั้งชิ้นเลยนะคะ สามารถ ลากจูงได้หมด แล้วก็กันชนด้านหลังด้วยทำจากสี powder coat เป็นสีที่ป้องกันสนิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าไม่ว่าจะชนหรือว่าจะเฉี่ยวตัวไหนก็สามารถ กันได้หมดทั้งคัน ลุยได้เต็มที่เลยค่ะ เฮ้ยโทษทีค่ะ <coughs> สำหรับวันนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจจะออกรถกับ ออ แอล สามารถโทรหา ออ แอล ได้นะคะ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า ห้า สาม หก สอง ออ แอล ค่ะสำหรับวันนี้ ออ แอล ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ